คำว่ารอ1599เข้ามาอย่าลืมนะคะสมุดล้างหนี้7งวดสุดท้ายและที่สำคัญอาจารย์มีของแถมพิเศษที่สุดและก็สำคัญมอบให้ด้วยค่ะและที่สำคัญ1ตุลาคม2565ค่ะรางวัลที่1ออกมาแล้ว703หวยเนี่ยจะออกบ่อยมาก703 037นะคะออกบ่อยนะสำหรับใครที่ดูตอนนี้เรามาคำนวณไปพร้อมกันค่ะว่า03จะคำนวณออกได้เลขอะไรจากของแท้ฉบับอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงลิขสิทธิ์ของแท้จากเซียนหวยแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะคะก็พิมพ์รวยเข้ามาเลยอยากจะถูกหวยเท่าไหร่พิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ นอกจากจะคำนวณเลขให้ดูแล้วนะคะหลักเลขเด็ดแล้วนะคะรายการแผงแตกสัญจรในวันนี้จะพาไปไหว้พระพุทธรูปปางนาคปกค่ะที่วัดแดงธรรมชาติใกล้ๆนี้นนทบุรีนะคะต้องบอกว่าวันนี้งวดนี้หวยออกวันเสาร์และในเดือนหน้านะคะวันที่10เดือน10อาจารย์ก็จะไปบวงสรวงใหญ่ณคำชะโนดวังนาคินก็เกี่ยวกับเรื่องขององค์พญานาคเกี่ยวกับองค์นาคาธิบดีศรีสุโธด้วยเพราะฉะนั้นงวดนี้รอบนี้เน้นเลยพระพุทธรูปปางนาคปกนะคะและที่สำคัญใครที่เกิดวันเสาร์หรือศรัทธาสายยานพญานาคนะคะอย่าพลาดในคลิปนี้นะเพราะว่ามีทีเด็ดมาให้มีจุดธูปของหวยมาให้ด้วยนะคะเรามาดูกันค่ะดูเลยสำหรับตัวแรกนะคะ03ออกไปแล้ว03กับ75ตัวนี้เนี่ยหลายคนถูกเยอะนะคะสำหรับ75ยินดีด้วยนะบางคนถูกเป็นแสนเลยแต่บางคนบอกว่า จ่ายครึ่งบางคนบอกว่าจ่ายครึ่งนะคะแต่ส่วนมากเนี่ยเลขดังที่เขาซื้อกันก็คือ74 74กับ73เนี่ยที่อาจารย์เน้นนะคะแต่ว่ามันออกไขว้แบบเนี้ย นะคะก็คือไขว้แบบนี้หลายคนซื้อนะซื้อเป็นตัวนี้นะคะ ที่อาจารย์ให้ไปก็จะซื้อเป็นตัวนี้เยอะเลยนะคะที่เน้นไปให้ก็คือ713แต่ว่าออกไปเลยนะคะเป็นเอานี่ตัวนี้นะ ซื้อเนี่ย73ตัวนี้นะคะแต่ว่าเป็นหลักศูนย์มาแทนนะคะก็ พลาดนิดเดียวเดี๋ยวงวดหน้าตามกันต่อนะคะว่าเราจะต้องเน้นเลขอะไรกันนะคะระดับ7บ่อยเหมือนกันนะคะ037 038เนี่ยออกบ่อยนะคะเป็นเลขที่ออกทั้งเลขหน้าเลขท้ายรางวัลที่1นะคะก็เป็นตัวเลขที่ออกบ่อยอย่างเช่นปีที่แล้วปี64 1พฤศจิกาเนี่ยรางวัลที่1เนี่ยออก037นะคะและ นะคะวันที่1กุมภาวันจันทร์นะส่วนมากก็จะไปออกวันจันทร์นะคะออก307นะวันจันทร์เนี่ยออก307 037บ่อยมากนะคะแต่งวดที่แล้วเนี่ยวันศุกร์นะคะแต่ออก703นะสลับกันเดี๋ยวเรามาดูการสำหรับงวดนี้งวดนี้หวยตัวเดิมจะมาไหมหวยตัวเดิมที่น่าสนใจก็มี มีน่าสนใจอยู่นะคะหลายคนบอกว่าอาจารย์ขอ3ตัวตรงหางเดียวจะไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยงวดที่แล้วเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ถ้าเกิดไปซื้อ423ก็ถูกนะ432 423หรือจะซื้อ311 1ก็ถูกนะคะได้ใบละ 4,000 บาท631นะคะ631อ่ะใบละ 4,000 นะคะได้เยอะกว่าหวยใต้ดินอีกนะ รอบนี้เหมือนกันนะคะสำหรับ3ตัวตรงรอบนี้ใครที่อยากได้ให้พิมพ์รหัสเดียวให้พิมพ์เลข4พิมพ์เลขตัวเดียวเท่านั้นอาจารย์จะบอกว่ามันจะเป็นสีอะไรดีเดี๋ยวต้องบอกกันอยู่ในไลน์นี่แหละนะคะใครที่อยากได้พิมพ์4เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะหรือแอดไลน์ @500rbhnc เข้ามาใครที่พิมพ์เข้ามานะคะจะได้รับสิทธิ์นะคะก็1ค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับ2ตัวสำหรับ2ตัวรอบนี้2ตัวรอบนี้เราจะซื้อเลขอะไรกันค่ะ จับคู่กันได้เลยนะคะสำหรับตัวแรกนะคะถ้าเกิดเด่น1เนี่ยก็ซื้อเป็น12นะคะ19 14ตัวนี้นะคะและถ้าเกิดเน้น2ก็จะเป็น29 24และสุดท้ายก็คือ94ค่ะนี่ก็จะเป็นชุดเลขบนนะคะชุดเลขบนบางคนก็ไปหาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ได้เลยหรือจะเป็นเลขหน้าเลขท้ายเนี่ยเลขหน้าเลขท้ายเลขที่อาจารย์แนะนำก็จะเป็น219นะคะหรือก็419ก็จะเป็นตัวนี้นะคะที่เป็นตัวแนะนำอยากจะให้ลองซื้อกันดูนะคะ ลองซื้อกันดูนะสำหรับใครบอกว่าอาจารย์94เนี่ยงวดนี้ดังบวก1แต้มได้ไหมแน่นอนวันนี้รีบไปหาซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะตัวนี้จะอั้นหลังจากที่อาจารย์ส้มเขียนในวันนี้อั้นแน่นอนนะคะ95วันนี้เทปรายการแผงแตกสัญจรออนแล้วต้นฉบับของแท้อาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงให้เน้นย้ำเลยนะคะ9495ซื้อแบบตามเลยนะคะเพราะว่าถ้าซื้อวันนี้ลอตเตอรี่ยังมีแต่ถ้ารอใกล้ๆไม่มีทั้ง29 24 94 95นะคะตัวนี้เป็นตัวอั้นแน่นอน 100% เรามาดูเลขล่างการเลขล่างจับคู่เป็นเลขอะไรค่ะ84นะคะ86และ อาจารย์ให้6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ46นะคะ46 49และสุดท้ายนะคะโอ้โหมีคนบอกว่า66งั้นอาจารย์ตีไปเลย62นะคะนี่เลยนะคะจะเป็นเลขล่างบางคนบอกว่าเลขล่าง อาจารย์จะเขียนยังไงดีเวลาซื้อหวยเลขล่างเนี่ยถ้าจะซื้อแบบนี้ก็เยอะถ้าแบบตัวเน้นโดดๆเลย85นี่เลย ตัวละ100ตัวละ100นะคะ ก็คือลอตเตอรี่ใบละ100นั่นแหละนะใบละ80ก็ไม่มีขายนะตอนนี้ใบละ100เท่านั้นนะคะก็ไปหาซื้อเลยใบละ100จะไปกลับก็ได้แล้วแต่เรานะคะซึ่งเลขล่างนี่หลัก8เป็นเลขที่น่าสนใจนะคะก็ไปหาซื้อกันหรือ มีโอกาสถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวด้วยนะคะใครที่ดูเห็นอยู่ตรงนี้บอกว่าส่วนตัวเนี่ยชอบ4พอเห็นเลขงวดนี้มี9มี4มี6เนี่ยชอบนะคะต้องบอกว่าการวางตำแหน่งงวดนี้นะคะวางไม่ยากเลยนะคะวันนี้วิธีการวางตำแหน่งนะคะได้เป็น19นะคะส่วนเลขคู่นะคะเป็น2 4ของสลากหรือคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ายี่ปัวรายใหญ่แถวสนามบินเขาจะไปไหว้ที่นี่เขาจะไปขอหวยที่นี่หรือจะขายเลขขายอะไรเขาจะไปขอที่นี่ วันนี้เคล็ดลับนะอาจารย์มาบอกที่นี่แห่งมหา